พากันตั้งใจ ทำใจของตนให้ดี ใจนี่แหละสำคัญกว่าสิ่งใดทั้งหมด ให้พากันใส่ใจให้มาก จะเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ก็อยู่ที่ใจ อันร่างกายนั้น เป็นแต่ที่อาศัย ของดวงจิตนี้เท่านั้นเอง ถ้าจิตถอนออกจากร่างนี้แล้ว มันไม่รู้สึกเจ็บปวดร้อนหนาวอะไรเลย ให้สังเกตดูอย่างนี้ก็พอจะรู้ได้ ว่า จิตดวงนี้สำคัญ ถ้าไม่สำคัญแล้ว ท่านผู้สร้างบารมีเป็นพระพุทธเจ้า ก็จะไม่ได้เป็นพระพุทธเจ้าเลย เหตุที่พระองค์จะได้เป็นพระพุทธเจ้า ก็เพราะมาฝึกจิตดวงนี้แหละ เมื่อฝึกไปฝึกไปมันก็ เกิดความรู้ความฉลาดยิ่งยิ่งขึ้นไป ท่านจึงกล่าวว่าบุญบารมี บุญบารมีนั่นแหละ เมื่อมันรวมกำลัง กันเข้าแล้วมันทำให้เกิดปัญญา อันยอดเยี่ยม สามารถ ละอาสวะกิเลส ให้ขาดจากสันดานได้ อันกิเลสนี่ เราจะเอาอย่างอื่นมาชำระมันนะ มันไม่หมด มันไม่ ดับไปได้ ลองคิดทบทวนดูให้ดี ไม่ทบทวนก็ไม่รู้ บุคคลผู้มีเงินเป็นร้อยล้านพันล้าน หมู่นั้นนะมันจะเอามากำจัด กิเลสบาปธรรมออกจากหัวใจนี่มันไม่ได้เลย หรือจะมีอำนาจ ในโลกนี้ จนเป็นถึงเจ้าจักรพรรดิราช ผู้มีอำนาจครอบครองทวีปทั้งสี่ อันนี้ก็ ยังกำจัดกิเลส ให้หมดใจไปจากขันธสันดานไม่ได้ พวก มีฤทธิ์มีเดช พวกนาคครุฑสุบรรณคนทัน อะไรมือนี้ ตลอดถึงเทวดาอินพรหม ผู้มีฤทธิ์มีเดชต่างๆหมดนี้ ก็ยังละ อาสวะกิเลสในหัวใจไม่หมด ดังนั้นน่ะ เมื่อเราเพ่งพิจารณา ดูอำนาจใดในโลกนี้ แล้วไม่สามารถที่จะกำจัดกิเลส อันเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ออกจากจิตใจได้ เราจึงได้ย้อนกลับมาถึงธรรมะ เมื่อมามองดูธรรมะนี่แล้ว จึงพอมองเห็นได้ว่า ธรรมะนี่อย่างเดียวเท่านี้แหละ ที่จะกำจัดกิเลส ออกไปจาก ดวงจิตดวงนี้ได้ เมื่อมองเห็น ธรรมะอย่างว่านี่มันก็เลื่อมใส พอใจในธรรมะ ต้องการที่จะสร้างธรรมะขึ้นในใจของตน ผู้ที่มาเห็นโทษของ กิเลสตัณหาแล้ว ก็จะไม่นิ่งนอนใจ เมื่อรู้ สิ่งที่สามารถปราบกิเลสได้แล้ว มันก็ตั้งอกตั้งใจ ทำความเพียร สร้างคุณธรรม อันดีงามให้เกิดขึ้นในใจของตน เริ่มต้นตั้งแต่สร้างสติสัมปชัญญะ ขึ้นนะ สติสัมปชัญญะชื่อว่าเป็นธรรมมีอุปการะมากแก่ธรรมทั้งหลาย ธรรมทั้งหลายที่เป็นกุศล ทั้งมวลนับตั้งแต่โลกิยกุศลก็ดี ตลอดถึงโลกุตระกุศล หมู่นี้จะเกิดขึ้นได้อาศัยสติสัมปชัญญะนี่นะ ต้องสติคือต้องระลึกขึ้นมาก่อนนี่นะ สัมปชัญญะค่อยรู้ ตามหลังบัดนี้ ว่าเราระลึกถึงเรื่องอะไร อย่างนี้นะ สัมปชัญญะเป็นผู้กำหนดรู้บัดนี้ เราระลึกถึงเรื่องนี้ เรื่อง ของร่างกายอย่างนี้ เมื่อระลึกถึงเรื่องของร่างกาย ก็เอาสติจดจ่ออยู่ในร่างกายอันนี้ เพ่งดูร่างกายอันนี้อยู่ ไม่ให้ความระลึกนั้นมันไปในที่อื่น เพราะว่า ดวงจิตดวงนี้ มันจะเป็นทุกข์เดือดร้อนก็เพราะมันไม่รู้แจ้งในร่างกายนี่เอง มันจะไม่เป็นทุกข์ไม่เดือดร้อน อะไรก็เพราะมารู้แจ้ง ในร่างกายอันนี้ ตามความเป็นจริง ถ้ามันไม่รู้แจ้งแล้วมันก็มีแต่ทุกข์ เพราะว่ามันไม่เที่ยงมัน หวั่นไหวไปมา อยู่เสมอ ไม่คงที่อยู่ได้ ความที่จิตใจหวั่นไหวไปมานี่แหละ มันก่อให้เกิดความโลภความโกรธความหลงขึ้นมาแบบนี้นะ นี่มันเป็นเหตุให้สร้างกิเลสขึ้นมา เมื่อหากว่าปล่อยให้ใจนี่ ดิ้นรนกดแกว่งไปมาแล้วนะ มันเป็นอย่างนั้น ถ้าทำใจนี้ให้นิ่งอยู่ให้ตั้งมั่นอยู่แล้ว มันจะไม่สร้างความโลภความโกรธความหลงขึ้นมาเลย เป็นอย่างนั้น ดังนั้นพระบรมศาสดา สัมมาสัมพุทธเจ้า จึงได้ทรงแนะนำสั่งสอนให้ พุทธบริษัท ทำจิตของตนให้สงบ ระงับไป ก็มีจิตมุ่งหมาย ดังกล่าวมานั่นแหละ เข้าใจ ผู้ใดเข้าใจอย่างนี้แล้ว ก็จะไม่ปล่อยให้จิตของตนฟุ้งซ่านเลื่อนลอยไปต่างๆนานา เพราะว่า มันจะเป็นเหตุให้สร้าง กิเลสตัณหาอันเป็นบ่อเกิดแห่งทุกข์ ครอบงำจิตใจของตน จึงไม่ยอมให้ใจฟุ้งซ่านเลื่อนลอย ถ้าหากว่ามันเผลอ ฟุ้งซ่านไปนี่ก็พยายามเพ่ง ลมหายใจเข้าออก เข้าไป เพ่งเข้าไปไม่ท้อไม่ถอย จิตนี่มันก็หยุดคิดหยุดฟุ้งซ่านเลื่อนลอยไป ต้องพยายามอยู่อย่างนั้น ไม่ใช่ว่า พอจิตฟุ้งซ่านแล้วก็จะปล่อยให้มันซ่านไปอยู่อย่างนั้น ไม่ยอมให้มันสงบลงอย่างนี้ มันก็ตั้งตัวไม่ได้เลยผู้นั้นนะ เรียกว่า จิตใจเป็นอย่างนั้นน่ะมันไม่สามารถที่จะรู้ แจ้งในอริยสัจธรรมได้ หมายความว่าอย่างนั้น ใจที่จะรู้แจ้งใน อริยสัจธรรมได้นั้น ต้องเป็นใจหยุดใจนิ่ง ใจตั้งมั่น ด้วยดี อย่างนี้ ให้พากันเข้าใจ เหมือนอย่าง สายตาของคนเรานี่แหละ ถ้าหากว่า กรอกตาไปมา อยู่บ่อยๆเข้าไปอย่างนี้นะ มันไม่สามารถที่จะเห็นอะไรได้ชัดเจนเลย เห็นก็พอลางๆไปพอก็นั่นแหละ สายตามันไม่หยุดนิ่งนะ ทีนี้ถ้าหากว่าเรา จ้องสายตาไปแต่แห่งเดียวอย่างนี้ มันก็เห็นวัตถุ อยู่ต่อหน้านั่นนะได้ชัดเจนเลยแบบนี้ ดังนั้นเราต้องการอยากจะดูวัตถุอะไร ก็จึงไม่กรอกสายตาไปโน้นไปนี้ เพ่ง ดูแต่วัตถุอันเดียวนั้น เกือบจะไม่กระพริบตาเลยนั่นนะ นั่นมันจึงได้เห็นชัดลงไป ในสิ่งนั้นๆ อันนี้ชั้นใดก็อย่างนั้นเนี่ย จิตนี่ ก็ถ้าสมมุติก็เรียกว่าตาในล่ะ ตาในนี่ ถ้าหากว่าไม่ทำให้นิ่งไม่ทำให้หยุดคิด หยุดนึก จิตกรอกกลับกรอกไปมาอยู่นั้น มันก็ไม่สามารถจะรู้ความจริง ของชีวิตนี้ได้ ต่อเมื่อมาทำใจให้หยุดให้นิ่งลงไปแล้วก็ นั่นแหละ มันจะรู้ความจริงของชีวิตนี้ ได้ ตามเป็นจริง เช่น ความเจ็บความปวดมาสัมผัสเข้าไป กับดวงจิตนี่อย่างนี้นะ จิตนี่ก็จะรู้สึก ไม่สบายใจเลย มีความรู้สึกไม่เป็นปกติได้เลย อย่างนี้เลย ถ้าหากว่าผู้ไม่ได้ฝึกฝนจิตใจ ให้หนักแน่นตั้งมั่นมาแต่ก่อนแล้วก็ ร้องครวญครางไป กระสับกระส่ายดิ้นรนไปแหละ นี่เมื่อใจมันไม่ตั้งมั่นแล้วมันเป็นอย่างนั้นนะ ถ้าใจตั้งมั่นแล้วอย่างนี้ แม้ว่ามันจะเจ็บจะปวด อย่างรุนแรงอย่างไร หรือมันจะมีอาการอย่างไรในร่างกายเนี่ย มันก็ไม่หวั่นไหว อดกลั้นทนทานได้ เพราะรู้ว่าร่างกายนี้ไม่ใช่ตัวตนนะ บังคับไม่ได้แล้ว มันรู้แจ้งอย่างนี้ เมื่อรู้แจ้งว่ามันบังคับไม่ได้แล้วก็ทำยังไงแบบนี้ก็อดทนเอาเลย เมื่อไม่อดไม่ทนก็เป็นทุกข์เลย มันเป็นอย่างนั้น มันรู้แค่นี้แหละจึงได้อดได้ทนได้คนเรา ถ้าไม่รู้อย่างว่านี่ก็อดไม่ได้ทนไม่ได้นะ แต่อย่างว่าร้องไห้รำไรไปต่างๆนานานั่นแหละ ดังนั้นให้พากันเข้าใจความหมายอย่างนี้ การฝึกฝนอบรมจิตนี่ มันจึงชื่อว่าเป็นเรื่องดี เป็นเรื่องที่จะทำให้ ตนถอนตนออกจากกองทุกข์นี้ไปได้ เป็นอย่างนั้น ถ้าผู้ใดไม่คิดว่าจะฝึก ใจนี้ให้ตั้งมั่นเป็นสมาธิภาวนาแล้ว ก็ยังห่างไกลจากทางพ้นทุกข์อยู่ จะไม่พ้นจากทุกข์ไปได้ง่ายๆ จะต้องจมอยู่ในห้วงแห่งกองทุกข์นี้ ดังนั้นนะพึงพากัน เข้าใจ ถ้าหากว่า เราไม่ได้ทำความภาคเพียร พยายามในชาตินี้ ต่อไปชาติต่อไปก็จะต้องได้พยายามภาคเพียร ฝึกจิตใจดวงนี้แหละ ต่อไป ถ้าหากว่าไม่ดำริที่จะฝึกจิตใจนี้ ในชาติใดๆแล้ว ก็ลอยลมอยู่นี้ ก็ได้ทนทุกข์ทรมานอยู่อย่างนี้ เกิดมาแล้วก็มาแก่ ร่างกายอันนี้นานไปก็ชำรุดทรุดโทรมไป โรคภัยเบียดเบียนไป ความเจ็บก็ ทับถมจิตใจเข้ามา วุ่นวายกัน ไม่เฉพาะแต่ ความเจ็บไข้ได้ป่วยเท่านั้นมัน มากระทบกระทั่งดวงจิตนี้ให้เป็นทุกข์เดือดร้อนนะ มันยังมีกิเลส หลายอย่าง ที่บุคคลสร้างมันขึ้นมา ความโลภความโกรธความหลง หมู่นี้ล้วนแต่มารบกวนใจให้เป็นทุกข์เดือดร้อนทั้งนั้นเลย
เรา ทำให้
เมื่อเป็นเช่นนี้ บุคคลผู้นั้นก็จะพ้นทุกข์ไปไม่ได้เลย ถ้ายอมให้กิเลส นี่มันเผารนจิตใจ ไปเรื่อยๆอยู่เนี่ย เกิดมาชาติใดก็ มาปล่อยให้กิเลสมันเผาจิตใจให้เดือดร้อนอยู่นี่ ดีไม่ดีไม่ได้เกิดมาเป็นคนซ้ำ เพราะว่า บุคคลผู้ปล่อยให้กิเลสมัน เผาจิตใจให้เอาร้อนแล้วส่วนมากมันก็ไปทำบาปเนี่ย ทำชั่วกันเนี่ย กรรมชั่วมันก็นำไปสู่ทุคติ อบายภูมินู่นนะ ได้ทนทุกข์ทรมาน อยู่ในนรกอบายภูมินานๆแสนนาน นี่พิจารณาดูให้ดี โทษที่บุคคลไม่ ฝึกฝนจิตใจนี่นะ มันมีแต่จะจมดิ่งไปสู่ห้วงแห่งกองทุกข์ ให้เข้าใจอย่างนี้ ถ้าผู้ฝึกฝนอบรม จิตใจแต่เพียงว่า ทำบุญให้ทานไปเฉยๆอย่างนี้ ไม่คิดที่จะรักษาศีลไม่คิดที่จะภาวนาสมาธิ อย่างนี้นี่ มันก็ยังห่างไกลจากทางพ้นทุกข์ แต่มันก็มีสุขอยู่บ้างอยู่หรอกอานิสงส์แห่งการให้ทานนั่นนะ แต่มันก็สุขไม่ยั่งยืนอีกแล้ว สุขอย่างนั้นก็เจืออยู่ด้วยกิเลส เป็นอย่างนั้น ถ้ามารักษาศีลให้บริสุทธิ์เข้าไป อ้าวก็มีความสุขสูงขึ้นไปกว่านั้นอีก เพราะมันไม่มีบาปกรรมตามสนอง แต่กิเลสมันก็ยังมีอยู่ กิเลสอันจะพาให้เกิดแก่เจ็บตายไปในสงสารนั่นนะ ดังนั้น ต่อเมื่อใดได้มาภาวนาเข้าไป ฝึกใจนี้ให้สงบเจริญปัญญาให้เกิดขึ้น ปัญญานี่มาสอนจิตให้ละความยึดความถือ กิเลสตัณหาต่างๆให้มันเบาบางออกไปจากจิตใจนี้เรื่อยๆปัญญาสอนจิตนี้ให้ละ ความยึดความถือในความโลภ ในความอยากอันไม่มีสิ้นสุดนั่นนะ นั่นให้มันน้อยเบาบางลงไป มีปัญญา เมื่อสอนจิตนี้ให้ละความโกรธ ความพยาบาทความคิดเบียดเบียนซึ่งกันและกัน นี่เราต้องอาศัยปัญญานะสอนเนี่ย นอกจากการเจริญเมตตาแล้วก็ยังไม่พอ มันต้องใช้ปัญญาสอนเข้าไปอีก สอนจิตนี้ให้เห็นโทษแห่งความโกรธความพยาบาท เบียดเบียนซึ่งกันและกัน พอจิตนี่มันเห็นโทษ อย่างนั้นแล้วมันก็เบื่อหน่าย มันก็คลายความยึดความถือในความโกรธ ออกไป ไม่ยึดไม่ถือเอาไว้แล้ว ใคร มา ด่าว่าเสียดสีใครมาเบียดเบียน เอาก็ไม่โกรธมานี่ไม่ตอบโต้ นั่นแหละจึงเรียกว่ามันคลายความยึดความถือออกไปในความโกรธนั้น เมื่อบุคคลมีปัญญาแล้ว ความหลงมันก็หายหน้าหายตาไป เช่นอย่างแต่เมื่อยังไม่มีปัญญา มันก็ยังหลงสำคัญว่า อัตภาพร่างกายนี่เป็นตัวเป็นตนเป็นของของตนจริงจัง หวงแหนมันไว้ ใครจะมาด่าว่าตีเตียนน้อยหนึ่งก็ไม่ได้ โกรธเป็นฟืนเป็นไฟ นี่แหละลักษณะความถือตัว ถือมั่นในขันธ์ห้าว่าเป็นตัวเป็นตนนะ มันเป็นอย่างนั้น ฉะนั้นเมื่อมาภาวนา ใช้ปัญญาสอนจิตให้ปรงให้วางให้ปล่อยขันธ์ห้าอันนี้ลงไปแล้ว ไม่ได้ถือว่าเป็นตัวเป็นตนเนาะ เช่นนี้นะ แม้ใครด่ามามันก็ไม่โกรธ ใครมาพานทะเลาะวิวาทมันก็ไม่เอาด้วย เพราะอะไรนะ ก็เพราะว่า มันรู้ชัดแล้วว่าร่างกายนี้ไม่ใช่ตัวตน เขาด่ามาก็ด่าร่างกายอันนี้แหละ เมื่อรู้ว่าร่างกายนี้ไม่ใช่ตัวตนแล้วจะไปโกรธทำไมอ่ะ มันเห็นแจ้งอย่างนี้แล้วมันก็ไม่โกรธนะ เหมือนอย่าง บุคคลไปด่าจอมปลวกอย่างนี้นะ จอมปลวกมันจะโกรธที่ไหนล่ะ นั่นแหละ ด่าเท่าไหร่มันก็ไม่โกรธแล้วทุบตีมันก็ไม่โกรธ เพราะอะไรล่ะก็เพราะมันมีแต่ธาตุดินธาตุน้ำอยู่เฉยๆนี่นะ นั่นนะ อันนี้เราก็ทำจิตให้มันเป็นเหมือนจอมปลวกนั่นนะ จิตก็ให้อยู่พอจิตซะกายก็ให้อยู่พอกาย อย่าให้มันไปยึดถือกันนะ แล้วอย่างนี้ มันก็ไม่มีความหมายอะไรอ่ะ คำด่าว่าเสียดสีคำไม่ดีต่างๆเรื่องไม่ดีต่างๆกระทบกระทั่งมา มันก็ไม่มีความหมายอะไรเลย มันก็พอปานกับลมพัดไม้อย่างว่านั้น มันก็เมื่อไม้ต้นใดมันแข็งแรงแล้วลมพัดไปมันก็โอนไปนิดหน่อย เมื่อลมมันหยุดต้นไม้ต้นนั้นมันก็ตั้งอยู่ตามเดิมมัน มันไม่หักไม่โค่น อันนี้ชั้นใดก็อย่างนั้นเนี่ย บุคคลผู้มาฝึกใจตรงนี้ให้มันหนักแน่น ตั้งมั่นลงไปได้แล้วอย่างนี้มันก็ ไม่หวั่นไหว ต่อเรื่องดีเรื่องชั่วต่างๆในโลก ไม่หลงหมายความว่าอย่างนั้นนะ ไม่หลง สมมุติไม่หลงบัญญัติ ของโลกนี้ โลกเขาสมมุติว่า คำนี้เป็นคำชั่ว คำไม่ดี อย่างนี้ก็รู้ว่ามันชั่วมันไม่ดีเท่านั้นเลย แต่ว่าไม่ได้เกลียด ไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดชัง หรือว่าโลกเขาสมมติว่าคนนี้ไม่ดี อย่างนี้นะ ก็ไม่ได้เกลียดชัง เพราะมันเป็นเพียงสมมุติเฉยๆอันนั้นนะ แต่ความไม่ดีนั่นก็มันก็มีความจริงอยู่หรอก จริงอยู่อันไม่ดีนั่นนะ แต่ความไม่ดีนั้น มันก็เป็นเพียงแค่สังขาร มันเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป เท่านั้นเองไม่มีตัวตนแก่นสารอะไร เมื่อมันเห็นแจ้งอย่างนี้มันจะไปเกลียดชังคนนั้นทำไมอ่ะ นั่นแหละเพราะมันเห็นว่าไม่ใช่คนนี่ เป็นแต่เพียงสภาวธาตุเฉยๆนั่นแหละ ดวงจิต ที่มันโกรธ ขึ้นมานั่นมันแสดงอาการกายวาจาออกมากับดวงจิตนั่นแหละ ดวงจิตมันก็เป็น สภาวธาตุอันหนึ่ง ไม่ใช่ตัวตนอะไรเป็นแต่ความรู้ ความรู้อันนั้นท่านก็เรียกว่า เป็นธาตุเป็นมโนธาตุหรือเป็นวิญญาณธาตุ อันหนึ่ง นี่นะมันไม่ค้นหาตัวตนไม่มีดอก สำหรับเมื่อปัญญามันเกิดขึ้นแล้วนะ ไม่มีตัวตนอยู่ในนี้เลย เมื่อไม่มีตัวตนอย่างนี้แล้วจะไปละกิเลส ตัณหาไปทำไม จะไปละบาปบำเพ็ญบุญไปทำไม ใครจะเป็นผู้เสวยผลของบุญนั้น บางคนก็อาจจะ คิดขึ้นมาอย่างนี้ก็ได้การที่สร้างบุญสร้างกุศลนั่นนะ การที่ละบาปนั่น ก็เพื่อที่จะทำจิตดวงนี้ให้บริสุทธิ์ เมื่อจิตดวงนี้บริสุทธิ์แล้ว มันก็พ้นจากขันธ์ห้านี้เท่านั้นเอง ถ้าหากว่าจิตนี้ยังไม่บริสุทธิ์กิเลสตัณหายังมีอยู่ จิตนี้จะไม่พ้นจากขันธ์ห้านี้เลย เมื่อขันธ์นี้แตกแล้ว กรรมที่ทำไว้นั้นมันก็นำไปอาศัยขันธ์อื่นต่อไปอีก ก็ต้องเสวยทุกข์ทนทรมานต่อไปอีกดังนี้ เพราะฉะนั้นให้พึ่งพากันเข้าใจ การละความชั่วทำความดี การฝึกใจให้บริสุทธิ์หมดจด จากอาสวะกิเลสทั้งหลาย ก็เพื่อให้หลุดพ้นจากขันธ์ห้าอันนี้ ไม่ต้องมาทนทุกข์ทรมานอยู่ในขันธ์ห้าอันนี้ต่อไป ดังแสดงมา